สวัสดีครับพบกับช่องสมบัติวาไรตี้ครับ ตามแปดครับ วันนี้มา พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ ทีมงานอัดฟางนะครับ ทีมงานนี้ชื่อทีมงานตาเสยฟางอัดก้อนนะครับ บ้านหนองยางตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ มีชื่อเสียงมานานหลายปีครับสำหรับทีมงาน ดูจากผลงาน ที่เราอัดฟางมาหลายปีนะครับประมาณ6 ปี สำหรับ ทีมงานของเรา ดูนะครับอันนี้ เอาละครับ ตรงนี้จะฟางห่างหน่อยนะครับ ช่วงฟาง ข้าวตั้ง รถเกี่ยวก็จะเกี่ยว สูงหน่อยนะครับ ตอนนี้มีเครื่องยนต์อยู่ บนเครื่องอัดฟางแล้วนะครับสะดวกสบายครับ ดูนะครับทีมงานของเรา ฟางอัดของเรานะครับแต่ละก้อนนี่ อัดไม่ต่ำกว่า25 ครั้งนะครับต่อก้อนนะครับ ความละเอียดความแน่นนี่ มีมาตรฐานนะครับ สำหรับฟางอัดก้อนของเราดูนะครับ ดูความละเอียดในการอัดนะครับ ว่าทำไมชื่อเสียงเราเป็นที่ยอมรับนะครับ สำหรับลูกค้าของเรานะครับดูฟางเรานะครับดูการอัด ไม่ต่ำกว่า25 ครั้งนะครับต่อฟาง1ก้อน เท่ากับว่าเวลาแกะออกมามันก็จะเป็นแผ่นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ดูความละเอียดเพราะว่า ยิ่งความละเอียดเยอะความแน่นก็จะแน่นกว่านะครับ เอาง่ายๆครับเหมือนอัดบั้งไฟนะครับสำหรับ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรนะครับเพราะว่า สำหรับจังหวัดยโสธรก็มีชื่อเสียงเรื่องของบั้งไฟนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ หลักการใกล้เคียงกันครับสำหรับ การอัดฟาง เราก็ใส่เข้าไปทีละน้อยแล้วอัดทีละน้อยมันก็จะได้ความแน่น ความหนักนะครับ ดูนะครับ ก็ได้มาตรฐานนะครับ เวลาเรา ขนย้ายขึ้นรถขึ้นลา โยนขึ้นโยนลงโยนขึ้นกองมันก็จะไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นที่ยอมรับนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า โซนศรีสะเกษนะครับ ที่ผมไปส่ง ลูกค้าติดใจครับปีนี้รอนะครับ ถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ก็รอนะครับ เพราะว่า งานเรามีคุณภาพครับ เราไม่ใช่รีบ อัดรีบถีบออก รีบออกก้อนไม่ใช่นะครับเราเน้นคุณภาพ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับรถเราอยู่วิ่งอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ได้วิ่ง เกียร์ไฮเหมือนคนอื่นนะครับ ไปเรื่อยๆช้าๆครับ ดู ของนาแถบนี้นะครับ ฟางสวยมากนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ แทบไม่มีสิ่งเจือปนเลย นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ฟางของเรานะครับ สภาพคับแก้วนะครับฟางของเราสวยงามนะครับ ดูฟางในท้องนานะครับ เราเลือกฟางที่มีคุณภาพนะครับไปส่งให้ลูกค้า ถ้าฟางไม่สวยเราก็ขายนะครับขายสำหรับไป คุมผัก คุมต้นไม้ ราคาก็จะถูกกว่ากัน อันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ชม ผลงานของเพื่อนบ้านมาดนะครับ นี่นะครับ ดู ทีมงานเพื่อนบ้านมาดนะครับดูผลงานก็ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้รถ เครื่องอัดฟางสีส้มนะครับ วิ่งฟ้าขาดเลยนะครับวิ่งยังก็วิ่ง บนถนนลาดยางเลยนะครับวิ่งอัดฟางไม่รู้ว่าเขาอัดยังไงนะครับ เห็นแล้วตกใจเลยครับดูครับดูตัดแต่ละครั้งดูหน้าตัด นับแล้วประมาณ10 ครั้งนะครับอัด10 ครั้งออกมาเป็นก้อน ถามว่าไม่ได้วันละพันก้อนได้ยังไงก็อัด10 ครั้งออกมาก้อนหนึ่ง แล้วก็วิ่งวิ่งเร็วยังกับจรวด เขาก็ได้ยอดนะแต่ว่า เราไม่ได้ไปสนใจในเรื่องยอดสักเท่าไหร่เราเน้นคุณภาพ เวลาลูกค้ามายกมาหิ้วมันก็สะดวกไม่แตก แล้วก็ลูกค้าก็ได้เนื้อฟางเยอะกว่านะครับ เครื่องอัดฟางเรามาตรฐานโลกครับ ตัวนี้ Massey Ferguson นะครับ12 Made in Canada นะครับตัวนี้ ใช้กันอยู่ทั่วโลกสำหรับเครื่องอัดฟางรุ่นนี้ นะครับ ตัวนี้คล่องมากนะครับหลังจากใส่เครื่องยนต์เข้าไปแล้ว เครื่องยนต์จะ ทำงานอิสระจากกันนะครับ ดูนะครับ หัวงานไม่มีฟางสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนให้เครื่องมัน ทำงานเบาๆ เพราะว่า เราไปเจอฟางที่หนามากครับปีนี้บางที่นี่ ฟางหนาจริงๆครับหนาจนชนิดแบบว่าไปไม่ได้ครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการเอาเครื่องยนต์มาติดให้กับเครื่องอัดนะครับ นี่นะครับ เวลาถึงหน้าฟาง แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นนะครับให้เครื่องทำงานดูนะครับ ความคล่องตัวของเขาแน่นอนจริงนะครับ หลายคน ห่วงในเรื่องความสิ้นเปลืองนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวถอยมาก่อนครับ โอ้ แตกอีกแล้วครับ สำหรับความสิ้นเปลืองนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ วาง เชือกติดปากนกแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็นานๆเป็นทีนะครับก็ไม่ โอ้ อย่างนี้ คือเชือกมัดแล้วก็ พันที่ปากนกแก้วไม่ปล่อยเชือกออกมานะครับมันก็จะ ดึงให้เชือกขาด ก้อนก็จะแตกครับ แล้วก็ ไม่เป็นไรครับแล้วก็มาอัดใหม่ มารีซ้ำอีกรอบนึง คือ ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีเครื่องยนต์นะครับ มันจะมองเห็นว่ามัน มัดแล้วมันหลุดหรือเปล่ามัน มัดอยู่มัดแตกหรือเปล่านะครับจะมองเห็นแต่ตอนนี้มีเครื่องยนต์ บังอยู่มองไม่เห็นนะครับ แต่ก่อนถ้ามองเห็นบางทีก็หยุดรถแล้วก็ลงไปมัดให้นะครับมันซ่อมได้ครับ มันก็จะไม่แตก ใช่อย่างนี้เวลา ก้อนที่มันแตกเราก็จำไว้นะครับมันแตกกี่ก้อนเราก็ไปหักจากยอดมิเตอร์ ของลูกค้านะครับเวลาคิดเงิน แต่ว่าโดยมากผมจะแถมอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะส่งจะอัด โดยมากก็จะแถมให้ลูกค้าอยู่แล้ว แถมก้อน ลดจำนวนก้อนให้ มากก็ถ้าไม่ แถมทั้งรถนะครับ ธรรมดาทำธุรกิจก็ เป็นธรรมดาเป็น กำนันให้ลูกค้านะครับ ทั้งแถมฟางทั้งลดเงินบางทียอดเศษไป20-30 บาทอะไรเงี้ยก็ ลดให้ลูกค้าไป เป็นกำนัน ลูกค้าไปครับ ลูกค้าที่พึงพอใจแล้วก็จ้างเราต่อในปีต่อไป สำหรับน้ำมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับ ตกแล้ว ไม่ถึงก้อนละบาทนะครับ เมื่อวานนี้อัดได้300 กว่าก้อน หมดน้ำมันไป7 ลิตรครับ ก็ คูณราคาน้ำมันไปแล้วก็ ยังน้อยกว่าจำนวนก้อนฟางที่เราได้อยู่นะครับสำหรับตัว เครื่องยนต์ที่มาใส่เครื่องอัดฟางนะครับเป็นเครื่องยนต์2สูบ688 ซีซีนะครับ2สูบ688 ซีซี กำลังก็ถือว่าโอเคนะครับกำลังก็ไม่ถือว่า ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับต้อง เป็นเครื่องรอบนะครับไม่ใช่เครื่องกำลัง ช่วงชักสั้นเครื่องใช้รอบ แรงม้าจะมาที่รอบสูงนะครับต้องเร่งรอบหน่อยนึง ถึงจะสู้ได้นะครับถ้ารอบต่ำนี่ ชักต่ำนะครับต้องเร่งรอบสูงหน่อย อันนี้รอบเดินเบานะครับหัวงานก็ใช้รอบเดินเบา เครื่องมันก็จะ ทำงานไม่เร็ว เวลาถึงนั่นเราค่อยเร่งขึ้น เดี๋ยวพ่อจะลืมเร่งหรือเปล่า มีคันเร่งที่มือนะครับ ไว้มือกุมคันเร่งไว้มือขวานะครับกุมคันเร่ง ไว้ลดคอยเพิ่ม คันเร่งเครื่องอัดฟางนะครับ โอเคนะครับสำหรับ พวกเราทีมงานตาเสยฟางอัดก้อนก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ